สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าครัวกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มาเมนูผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก็จะมีไข่2ลูกแล้วก็จะมีกระเทียมสับนะคะ นี่เลยจ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปทำการผัดกันเลยจ้า เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับที่เราเตรียมไว้นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เมนูผัดบวบใส่ไข่ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ทำง่ายมากเลย แล้วก็เป็นผักพื้นบ้านของเรานะคะ ซึ่งก็หาซื้อได้ง่ายหรือบางบ้านอาจจะปลูกเองนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า โอ้โห กลิ่นหอมจังเลย หอมกระเทียมเจียวที่เราเจียวนะคะ นี่จ้า เราก็ ผัดไข่ก่อนนะคะ นะคะ เราก็ทำไข่ให้เป็นชิ้นๆ หรือเพื่อนๆจะเท บวบลงไปเลย พร้อมกับไข่ก็ได้นะคะ ผัดไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่บวบ ที่เราหั่นไว้นะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยจ้า ก็มา ใส่ลงไปเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ตอนเป็น เด็กๆวัยรุ่นนะคะ คุณแม่จะทำให้ กินเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ชอบมากด้วยนะคะ บวบผัดนะคะ จะมีรสหวาน นิ่มอร่อยนะคะ อันนี้บวบอันนี้นะคะ จะเป็นแบบพันธุ์เกษตร ซึ่งก็จะมีลูกที่ยาว มีผลยาวนะคะ ถ้าเป็นบวบบ้านๆของเราก็จะลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ลูกสั้นๆ อันนี้จะเป็นบวบ พันธุ์เกษตร ลูกใหญ่ยาว เนื้อเยอะด้วยนะคะ อันนี้ซื้อมาจากตลาด2ลูกนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงรสกันเลยนะคะ ก็จะมี ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำปลา น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่สมพรจะใส่นิดนึง นะคะ นี่นะคะ เราปรุงแล้วรสแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดให้บวบนิ่มนะคะ กลิ่นหอมมากเลย นี่จ้า บวบก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ใครแบบชอบมีน้ำเยอะ เราก็เติมน้ำเยอะได้นะคะ แต่วันนี้สมพรจะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ผัดแบบไม่ต้องมีน้ำเยอะ นี่จ้า เมนูผัดบวบใส่ไข่ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านที่ทำกินเป็นประจำเลยนะคะสมพร แล้วก็เป็นเมนูที่ชอบมากด้วยนะคะ บวบก็จะมีรสหวานนิ่มนะคะ แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆอย่างด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผักพื้นๆ เป็นผักบ้านๆนะคะ ที่เรา หากินได้หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ บวบนะคะ ถ้าเป็นบวบแบบบานๆนะคะ ลูกเล็กๆอ่อนๆนำมาต้มจิ้มน้ำพริกจะมีรสหวานอร่อยมากเลยนะคะ นี่จ้า นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ บวบก็จะนิ่มๆกินอร่อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้ นี่นะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง บวบยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ นี่จ้า กลิ่นหอมนะคะ ร้อนๆ ชิมรสเลยค่ะ ออกจากเค็มไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำตาลเพิ่มไปหน่อย นี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ บวบนะคะวันนี้ ผัดบวบใส่ไข่ เสร็จแล้วจ้า เราก็ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ กำลังร้อนๆเลย ก็เชิญเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูผัดนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบกินนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ก็เชิญเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันในเมนูต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ